หลายๆคนก็บางคนอาจจะกลัวแม่เวลาเราแบบว่าแอบไปทำอะไรบางอย่างมา ก็ไม่อยากจะแบบให้แม่รู้
เออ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 ผมผมเคยเป็น
ใช่ไหม มันมีนะมี
ผมเคยเป็นผมเคยเป็นผมผมเคยถ่ายรายการนานแล้วนะแล้วก็เออผมแบบว่า คือสมัยก่อนซนอะ
อืม
ถ่ายรายการเสร็จแล้วเปิดรายการผมก็แบบตีลังกาตีลังกาแล้วปากอะชนกับพื้นไปเลยอะ
โอ้
เออแล้วเราไม่อยากให้แม่รู้ไงกลัวแม่ตกใจ
แล้วทำไงอ่ะ
แอบเข้าบ้านเลยครับ
อ๋อ
เก็บตัวอยู่ในห้องสองวัน
นึกนึกว่าพี่เก็บปากไว้ตอนเข้าบ้าน
ไม่ไม่ไม่นี่มีแม่เขากลับกลับแล้วลูกก็กลับมาแล้วครับ
<laughs> เก็บปากเก็บปากไว้ปาก
ก็ปากแตกต้องเย็บสดเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวแม่เป็นห่วงอะไรอีก
ก็กลัวแม่เป็นห่วง
ใช่ไหมซึ่งสาวคนนี้เป็นคล้ายๆพี่ก๊อฟเลย
ยังไง
กลัวแม่เป็นห่วงค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยแอบไปทำตาสองชั้นมาทีนี้เขาทำมันก็ช้ำไงพอช้ำปุ๊บต้องเข้าบ้านทำไงก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราใช้วิธีนี้ละกันลองไปดูวิธีของเขากันค่ะ
อ๋อ เออ ฮะ
ตาดำทำคนซ้อมเหรอ ไอ้แอนมึงทำอะไร โดนไอ้โจตีเหรอ ฮะ อ่านมึงทำไมปล่อยมันทำวะ ฮะ มึงทำไมบอกกูไม่ได้เงียบไปเลยมาตีมันทำไมอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่ใช่ ฮะ มันใช่ใครทำ
ตาสองชั้น
ฮะ
ทำตาสองชั้น
เฮ้ย กูไม่ทำทำไมอ่ะ มึงไม่ต้องโกหกไอ้โจตีมึงเหรอเนี่ยเอาตำรวจจับเลย
ผมขำผมขำตรงที่ว่าคุณคุณผู้ชมดูนะคือตอนแรกแม่นึกว่าเป็นแอปอ่ะ
ชอบมาก ใช่นึกว่าฟิลเตอร์
เออแม่ก็ขำไงเออลูกฉันทำไมตาเขียวอะไรเงี้ย
เออ ฟิลเตอร์ตาช้ำหรือเปล่า
แล้วพอมาเห็นหันไปมองของจริงอารมณ์เปลี่ยนฮะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เออ
แล้วก็คือยังไม่ถามนะเกิดอะไรขึ้นไอ้โจเปล่า ไอ้โจมันทำใช่ไหม
ลูกเขย
ลูกเขยชื่อโจ
โอ
ไอ้โจใช่ไหมแล้วพอลูกสาวบอกว่าไปทำตามาไม่ต้องมาโกหกปกป้องมันเหรอไอ้โจใช่ไหมไอ้โจแน่ๆกลายเป็นโจบอกว่าโจไม่รู้เรื่องเลย
้ ไอ้โจฮัตชิวอยู่ที่บ้านนะ ใครพูดถึงว่าไอ้ชิวอย่างนี้เลย
งงไปหมดเลยตอนแรกยังขำๆอยู่สักพักของขึ้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยลูกสาวคนนี้เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยถุงยา
เออ เออ
ไปทำตามาจริงๆแม่ไม่ได้มีใครทำร้ายกันพูดยังไงก็ไม่เชื่อนะคะพอเอาถุงยามาให้ดูก็ยังแบบเนี่ยเนี่ยเขาช้ำมากเลยนะ
เออ ครับ โอ้โหเออก็เหมือนโดนต่อยมาจริงๆอ่ะ
เข้าใจอ่ะ เพราะมันช้ำลงมาข้างล่างเลยอ่ะ
โอ้โห อุ้ยเหรอนี่เวลาทำทำทำลูกตาเขาช้ำลงมาอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วแต่คนพี่กอฟบางคนก็ช้ำตรงจมูกเคยเห็นเหมือนกัน
อ๋อ เหรอ
เหมือนแบบแล้วแต่คนว่าแบบบางคนช้ำมากช้ำน้อยบางคนก็ไม่ช้ำเลยนี่นี่ค่ะคุณโจ
คนกลางเหรอโจ
คนกลางคือคุณโจที่โดนพาดพิงทีนี้เนี่ยคุณแม่
โจ โจเกือบซวยแล้ว
ส่วนคุณแม่ก็เล่านะว่าอ๋อโอเคได้คุยกับโจแล้วไปเคลียร์กับโจมาแล้ว
เออ เออ
โจก็บอกว่าไม่ได้เป็นคนทำแต่โจพาลูกสาวไปทำตาที่คลินิกจริงก็เคลียร์ใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนฝั่งคุณโจบ้างหลังจากโดนพาดพิงมา
เออ อ๋อ ครับ
คุณโจบอกว่าแม่ของภรรยาเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนซ้อมภรรยาแต่ปกติแล้วอะคนที่โดนซ้อมอะคือโจ
เออ โถโถ โถโจ โจ
คราวนี้เนี่ย
โจผู้บอบช้ำ
ชาวเน็ตเนี่ยก็เลยรู้ข่าวนี้ก็เลยติดแฮชแท็กว่า save โจ
โถ โอ้โถโจเอ้ย ดูสิ
โอ้เอ้ย
และที่ลูกสาวตาช้ำก็ไม่ใช่โจทำด้วยหมอทำแม่
หมอทำเออแม่
หมอทำ
<laughs> โจโจงงเลยโจแบบอะไรอ่ะ
โจผู้บอบช้ำ
จริงคนที่โดนกระทำอ่ะที่โดนซ้อมประจำอ่ะคุณโจบอกว่าคือโจแม่โจ ลูกแม่ไม่เป็นไรแต่โจโดนลูกแม่ซ้อม
เออ
<laughs> อันนี้น่าจะขำๆขำๆกันแต่ก็ดูออกเลยนะว่าเป็นบ้านอารมณ์ดีอ่ะ
เออเออเออ ใช่ใช่
เป็นบ้านที่อารมณ์ดีนะคุณแม่ยังขำหัวเราะคิกคักตลกเลยตอนแรก
เออ